วนไปวนมาตาแม่งลาย
ว่าไงลูก ใครนะ ใครโทร นี่ รับเลยรับเลย คุยเลยคุยเลย มานี่รับให้หน่อยรับให้หน่อย รับให้หน่อย รับให้หน่อยเอามานี่ดิ
รอแป๊บนึงครับ
มา ฮัลโหลครับ อยู่สุวรรณภูมิ คุยได้ ว่าไง ว่า อ่า อ่า อ๋อท่านรู้จากผมเคยสวัสดีท่านแล้ว ผมก็เคยถ่ายท่านอยู่ ผมไม่ได้ว่านั่นแหละครับเป็นปีแล้วครับ ไม่ใช่ที่ให้คำตอบไปอะผิดแล้วครับเป็นปีแล้วครับ คลิปเก่าๆตั้งแต่ ปี62ครับเฮียหมายังไม่ตายจนนี้เฮียหมาตายไปแล้วครับน่าจะเพิ่งไปดูมั้ง ไม่ใช่ครับตายตั้งแต่เมษาแล้วครับเฮียหมาตายก่อนเมษาครับ มีเดือน7แล้วครับครับ ครับ ให้ผมไม่เป็นไรผมไม่ก็เป็นปีแล้ว <laughs> เคยไปที่ไหนล่ะ ให้ผมทำอะไรอ่ะ ให้ผมทำอะไร บอกชัดเจนหน่อยดิ ให้ผมไปทำอะไร การเป็นยังไงต้องทำยังไง ได้ ผมไม่เคยนานแล้วอันนั้นคลิปเก่า เรารู้เลยเรารู้อยู่แล้วนี่ นะ เก่าแล้ว ตั้งแต่เฮียหมายังอยู่ มัน อืม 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 ผมเคยคุยกับท่านแล้วที่ลาลี อืม คุย ผมเคยคุยกับคุณนายด้วยคุณนายก็ นั่นแหละที่ผมไปถ่ายนานแล้วแต่ว่าคลิปเก่ามันลบออกหมดแล้ว สมัยที่การแข่งขันผมรู้จักหมดแหละครับคุยกับแกแต่ ที่สัมภาษณ์
ว่าจะร่วมแข่งขันไหมบอกโอ้ไม่มีคนแข่งกันได้ครับส่วนมากก็ บินกัน กินลมชมวิวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาก็บอกว่านายก็บอกว่าทีมเขาแข่งนะเห็น นั่น บินกัน ถ้าจะร่วมแข่ง ก็มาเลยนะแกก็บอก
อืม
ไม่มีอะไรหรอกแกก็โทรศัพท์ข่าว
นี่หรอก งั้นคลิปตั้งแต่เฮียหมายังไม่ตายแล้วเขาแสดงว่าเพิ่งดู เฮียหมาคลิปปี62แล้ว แต่คลิปเก่ามันลบเพิ่งลงไง คนดูผมเยอะอยู่ อันนั้นไม่ใช่บินนะบินโดรน อันนั้นที่เห็นนะบินโดรน มันไม่ใช่เกิน มีกฎหมายควบคุมห้ามเกิน90 เมตร ไม่ใช่เกิน100 เมตร ไม่ใช่ปัญหาหรอกไม่ใช่ปัญหาหรอกบินส่วนมากก็ถ่ายทำสารคดี เมืองท่องเที่ยวอะไรเงี้ย โฆษณาประเทศไทยไม่มี เพิ่งดูมั่งเพราะว่าผมเพิ่งลงไงผมถ่ายนานแล้ว
ใช่แกน่าจะเห็นนั่นแหละ
เพิ่งผมถ่ายนานแล้วบอกกันด้วย เพิ่ง
ผมบอกแล้วบอกว่ามีอะไรครับ บินอยู่ด้วยกันนะนายครับบอก
อืม
ดีดีดีอย่าให้เกิดอะไรขึ้นมานะเพราะผมรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ครับบอกว่าระวังระวังกันหน่อย
โอเคโอเค โอเคผมจะ บอกผมอยากฉีดแอสตราบอกท่านด้วยนะ
มี
อืม
ที่ของจอร์จเลยมี
ใคร ใครมีที่ฉีด แอสตราล่ะเข็มที่สามผมยังไม่ได้ฉีดอ่ะ
อ๋อไอ้ต้าเดี๋ยวว่าเขาโอ้เขาเจอผมไปฉีดสองรอบพี่ฉุนเชื่อไหมว่าผมไม่ไปอ่ะ
เอาบอกผมเอาบอกผมหน่อยเนี่ยออกลงชื่อแทนผมไปเลยผมลงแทนผมไปเลย ผมฉีดแล้วสองเข็มซีโนแวคผมอยากฉีดแอสตรา อืม
แอสตราเซเนการอบสอง รอบสอง เขา
อืม
ผมอยู่ผมจะไม่ฉีดเลยผมกลัวผมเลยไม่ไปฉีดคนอื่นเขาไปกันเยอะแยะมีแต่คนว่าได้สิทธิพิเศษของกกททำไมผมไม่ไป
ฉีดอะไรคุณฉีดอะไร
คือเขา
คุณฉีดอะไร
ผมได้โควต้า
โควต้าอะไรฉีดอะไรยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร เออก็ฉีดเหมือนผมนี่แหละผมฉีดไปแล้ว แต่ผมอยากได้ฉีดเอ็กตร้าผมทำเอ็กตร้า ซีโนแวคกับซีโนฟาร์มอ่ะ
ถ้าเขามี เดี๋ยวถ้าเขามีนะเดี๋ยวผมจะบอก
การกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็ฉีดอันเดียวกันนี่แหละ เขาเรียกว่าเชื้อตายผมอยากฉีดเชื้อเป็น เชื้อตายผมฉีดแล้วภูมิคุ้มกันมันลดน้อยถอยลง อ่า
ไปปากน้ำไง
ก็ให้ผมหน่อยดิให้ผมหน่อยแอสตรา
แล้วเดี๋ยวคุยกับไอ้นัทให้มันไปรู้จักพยาบาลไงรู้จักหมอไง
อืม
เดี๋ยวถามให้